รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบ5เสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอน 75 ปี ยายยังปั่นสามล้อเลี้ยงชีพและสามีได้อยุธยานะ <laughs> จะบอกให้
สามล้อถีบ
สามล้อไทย
อยุธยา อยุธยานั้นเมืองกรุงเก่า มีคนเขาเล่า
ถีบมา
แล้วก็ถีบไป
ถีบไป
แล้วก็ถีบมา
ไปเจอสามล้อหญิงท่านหนึ่งคือคุณยายสุทินหรือยายจุกอายุ 75 ปีแต่ยายยังปั่นสามล้อถีบเลี้ยงชีพในตัวเมืองอยุธยา
ไม่ได้นั่งมานานแล้วลองนั่งดูให้ความรู้สึกไปอีกแบบหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองลำบากไหม
ก็ลำบากเหมือนกันเพราะคนเดียว
เหรอ
ลูกหลานยังไม่มาช่วย
แต่เราก็สู้ไปชีวิต จนกว่าเรี่ยวแรงจะหมด กับสามล้อคันนี้และคงไม่มีใครมานะทำแทนเราแล้ว ถูกต้องมาเมื่อจบเราก็คือจบ วันนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ไม่รู้ แต่ชีวิตเราเป็นอย่างเงี้ยเนาะ
จ้า
<laughs>
ยายบอกว่าตอนนี้สามีป่วยติดบ้านตัวเองคนเดียวเท่านั้นที่ออกปั่นสามล้อหาเลี้ยงสองปาก
ดวงดี ดวงอับ พรหมท่านลิขิตไว้ให้เป็น
ป่วยติดบ้านติดเตียงสามี
จ้า
เขาเดินเข้าห้องน้ำได้ไหม
ได้
สามีอายุเท่าไหร่ฮะ
85แล้วค่ะ
เป็นคนอยุธยา
จ้า ผลวิทยาเนี่ย
พ่อแม่ทำอะไรครับตอนเกิดมาตอนนั้นเราเป็นเด็ก
เป็นชาวนาค่ะ
อ๋อชาวนานะครับเรียนหนังสืออายุเท่าไหร่ครับ
12
จบการศึกษา
ป.3
ยังอ่านหนังสือได้นะมาแต่งงานกับสามีสามีทำอะไร
ต้องขี่สามล้อเหมือนกัน
อ๋อสามล้อนะครับ มาได้กับสามล้อก็ใช้ชีวิตตอนนั้นสามียังถีบได้
ได้
แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ <laughs> ขาเขาไม่มีแรง
ก็นอนไปเนาะ
หาคนเดียว
หาคนเดียว วันหนึ่งปกติจะได้เท่าไหร่
160 บาทเอง
วันหนึ่งอยู่ได้สองคน
อยู่ค่ากับข้าวกัน
เป็นค่ากับข้าว
รายได้วันๆนิดหน่อยแต่ก็พออยู่ได้
สามล้อคนนี้กี่ปีคันนี้กี่ปีแล้ว
ผู้30 ปีแล้วค่ะ
โอ้30 ปีแล้วเนาะ ก็ซ่อมไปเรื่อยๆ
ไม่แฟนซ่อมเอง ไม่ได้จ้างกันซ่อม
เนอะ โอ้ ไม่เห็นมีกระดิ่ง
ไม่มีค่ะเขาก็มา
ถอดขายซะแล้วกระดิ่ง
อย่า
<laughs>
เมื่อก่อนติดไฟ
<laughs> ตอนนี้
ไฟ ปิดติดยาวยาว
ติดไฟเต็มเลย โอ้แล้วกลางคืนเปิดไฟฮะ
ย่า
เดี๋ยวนี้ไฟหมด
เมื่อ เอาไปปิดมันมาโลกโลกเลย
<laughs> ทำไมนะ
มาโลกโลกมารับต่างชาติ
เอางานมรดกโลก
ทั้งคู่คือยายและสามีเคยปั่นสามล้อกันมาในอดีตจากเดิมเป็นลูกชาวนาขณะที่คนรุ่นใหม่ไม่รู้จักสามล้อถีบ
โอ้ยชีวิต จะมีใครรักกันเท่าฉันรักเธอ
อยู่มอะไรแล้ว
ม.2 ค่ะ
ม.2แล้วเคยนั่งสามล้อไหม
ไม่เคย
<laughs> คนรุ่นใหม่นะครับไม่ขี่รถเก่าเนี่ยยายตั้ง75วันนี้เป็นบุญนะเนี่ย ให้ยายได้มาถีบรถให้หนู เป็นยังไงบ้าง
สนุกค่ะ
<laughs> นะ เนี่ยต่อไปจะไม่มีแล้วรถประเภทนี้ต่อไปจะต้องใช้ AI อะไรทำมาเพื่อการท่องเที่ยว หมดรุ่นนี้แล้วก็หมดแล้วนะเขาเป็นแบบ ยายทวดเราเลยอ่ะ แล้ว โอกาสหน้ายังอยากจะนั่งไหมครับ
อยากค่ะ
อยากค่ะ
นี่คือเรื่องจริงยายจุกเกิดขึ้นที่เมือง
อยุธยา
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าสามล้อถีบไทยยังเป็นเรื่องน่าอนุรักษ์ไว้แต่จะเป็นรูปไหนค่อยมาว่ากันขอรับ
30 ปีผ่านไปไวเหมือน
โกหก
อยุธยาสุขใจจริงนะเมื่อได้มากรุงเก่า เคยรุ่งเรืองมีเรื่องจมเอ้า กรุงเทพของเราอย่าล่มเหมือนเขาอโยธยา ข่าวดีๆกับพี่คำรณอาชีพแต่ละคนต่างกันแต่มันก็สำคัญต่อชีวิตเยี่ยงยายอายุ 75 ปีกับสามล้อคู่กายคันนี้ที่อยุธยานะ <laughs> จะบอกให้ อยุธยาสุขใจจริงนะเมื่อได้มากรุงเก่า เคยรุ่งเรือง